ถ้าโปรเวลเป็นคนคนหนึ่ง เขาจะเป็นคนแบบไหน เป็นคนเอาใจใส่ พิถีพิถันในรายละเอียด ใส่ใจในการเลือกสรรวัตถุดิบ เพื่อสุขภาพของตัวคุณและคนที่คุณห่วงใย โปรเวล ผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิต ถ้าโปรเวลเป็นคนคนหนึ่ง เขาจะเป็นคนแบบไหน เป็นคนเข้าใจในความต้องการที่แตกต่างของแต่ละคน
อืม ป้าสม ป้าสมต้องลดน้ำตาล ข้าวกะเพราหมูกรอบไม่ใส่น้ำตาล ลุงตี๋ ลุงตี๋ต้องลดน้ำปลากับผงชูรส ข้าวกะเพราหมูกรอบไม่ใส่น้ำปลากับผงชูรส น้องพลอย น้องพลอยทานผักน้อย เพราะงั้นข้าวกะเพราหมูกรอบใส่ถั่วฝักยาวเยอะๆ
คอยให้คำปรึกษาและปรับสูตรสินค้าให้เหมาะสมกับเฉพาะบุคคล ให้คุณมั่นใจในสินค้า ที่customizeเพื่อคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น โปรเวล ผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิต ถ้าโปรเวลเป็นคนคนหนึ่ง เขาจะเป็นคนแบบไหน
เป้าหมายของพี่คืออะไรเหรอคะ
ช่วยให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีค่ะ
ทุกคนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทุกคน
แต่ตลาดบางกลุ่มก็เล็กเกินไป ไม่น่าทำกำไรได้นะคะ
กำไรของเราคืออะไรคะ
เป็นคนที่ชัดเจนในเป้าหมาย เรายืนหยัดที่จะพัฒนาสินค้าให้ครอบคลุมทุกๆกลุ่ม แม้ใครจะบอกว่าไม่คุ้มค่าในการลงทุน แต่เรามองว่า ความคุ้มค่าไม่ได้วัดกันที่ผลกำไร โปรเวล ผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิต